ตัดเลี่ยนด้วยลูกโดด มุม มาครับผม มื้อนี้ได้อู๋ไข่ปลาแซ่บๆ มาฝากครับผม มา ข้าวแลงนำกันครับผม เป็นตอนฮ้อนๆ แซ่บๆ อู๋ไข่ปลาแซ่บๆ ไข่ปลาอีตู๋ ปลาอีตู๋ นี่ ดูผักอีตู่เขานำ ครับ ต้นหอมออกนะ เมนูตามฤดูกาลนะครับผม แซ่บ <laughs> เนี่ยละ เนี่ยได้เลย ลุ่มซุ่มหุ้นได้แล้ว ขอโทษขออภัยนะครับผม ครับ ไขมันดี กินแล้วออกดัง แต่ว่าแซ่บแซ่บ ว้าว ไข่ ไข่ปลา ขี้ปลานะครับผม มันๆ เผ็ด หางหน่อยนึง ตัวนี้สุกแล้ว วางมันๆ เนี่ยครับผม ตัดเลี่ยนด้วยลูกโดด มุม โย่ก็ได้ <laughs> ครับ มุมเลย โอ้ ยุงนี่มันตอมกันเว้ย พุงปลาผม แซ่บๆ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงครับผม